ว่า
แม่กินอีหยัง
โอ้ยกินขนมเปี๊ยะ
เอาเขาคือได้ขนมเปี๊ยะเป็นตาหักแท้แม่ผู้ใดเอามาให้
โอ้ยแอนอรดีมาฝากว่านจังว่ากินเบิ่งก่อนคือสิคือสิแซ่บอยู่ว่ะแม่ว่า
อ๋อน้องแอนนั่นเพิ่นเป็นอันอันรับงานอยู่สารคามนำน้องบอยเมื่อวานตอนเช้าน่ะบ่แม่
จ้าเพิ่นไปรับงาน
อ๋อน้องแวะมากินข้าวนี่บ่
เพิ่นแวะมากินข้าวเพิ่นเลยขนมมาฝาก
โอ้ยหนูบ่อยู่หนูไปพาย้ายไปหาหมอเมื่อวานนี่ กลับมานี่โอ้ยน้ำบ่ไหล
เพิ่นซื้อขนมมาให้ หลายกล่องอยู่นี่
น้ำบ่ไหลแขกกระติมบ้านโอ้ยเนาะ
น้ำก็บ่ไหลมื้อวานแล่นหน้าแล่นหลัง
ตะลึตุนนะน้องได้อาบน้ำบ่เลยแม่
เพิ่นเขาก็ซื้อขนมมาให้เขาก็มันสิมาอาบน้ำได้อาบน้ำถัง
ก็ยังดีมีน้ำถังให้เราอาบ
แม่ แม่ว่า เอียนบ่ต้องอาบหลายดอกผู้น้อยๆมึงอาบสองขันก็พอ
ฮู้แน่ว่าเขาผู้น้อย
เอาเห็นมันผู้น้อยนะ
เอาบ่
แต่บ่ต้องอาบหลายนะ
แต่ว่าเขาก็ได้กอดน้องแหละกับผู้น้อยๆคืออะไรแอวน้อยๆนึง
น้ำถังอยู่หั่นมี มีอยู่สองถังเอาบอกไอ้จวงเอามาเทใส่ให้
จวงคือผู้ใด
จวงคือไอ้ผู้ติดตามเอียนนั่นล่ะ
อ๋อคนเห็นมาไล่งามๆน่ะบ่
อ่ะ ก็เลยว่านั่น
โอ้ข้อยเสียดายเด้บ่ได้อยู่เมื่อวานนี่
เอาอัน จวงเอาไปเทแมวซ้ำมาแล้ว บอกอาบอย่าอาบหลายเด้อปืนจะไม่ได้อาบแม่ว่าบอก
ป๊าดน้องแอนเอาขนมเปี๊ยะมาฝาก
แม่นแซ่บเด้พี่น้องแซ่บแซ่บ
บ่อุ้ย อันขนมเปี๊ยะบ่แซ่บดอกคนเอามาฝากนี่แซ่บมั้ง คนเอามาฝากผู้งามก็เลย